สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มาต้องขออภัยนะครับฮานอย วี ไอ พี อ๋อเมื่อวานมาตัวรองหกอ่าขอประ อ่ามีทุกหลักครับขอประทานโทษครับอ่ามาหกวันหกร้อยหกมาอ่ามาตัวรองมาหกนะครับลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับเมื่อวานออกหกสี่หกสามหนึ่งครับสิบแต้ม เอ๊ะแปลกหลังๆสิบแต้มแต่แต่ง่ายๆคือตอนหลังๆมานี่ สี่รอบหลังสุดเบิ้ลหามสามรอบ ขายได้เบิ้ลหามรวยครับ <laughs> ชนที่ศูนย์ครับขาลูกขาวิ่งจะศูนย์ครับ ถ้าชอบกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับเป็นสุดศูนย์รองห้าครับ เก้าสาม ศูนย์หนึ่งครับหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ครับ ห้าศูนย์ครับ หกศูนย์ครับ สี่ห้าครับ หกห้าครับผม มัดห้าเข้าไปครับ ห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าหกศูนย์ห้าสี่ห้าห้าสี่สี่ห้าหกห้าห้าหกหกครับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งครับมาลุ้นผลกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้รับทรัพย์ครับวางแผนการเล่นดีๆครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใน ในในใน ในคลิปที่จะดูแล้วกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ